สวัสดีแฟนผีแดงทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนยูสไตล์เราจะมาพบกันเป็นประจำทุกเย็นของทุกวัน กับข่าวร้อนแรงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อัปเดตสดใหม่ ให้แฟน ๆ ได้เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดสมัครสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนน้อง ๆ ทีมงาน ที่ตั้งใจหาข่าวเด็ด ๆ มานำเสนอให้แฟนผีทุกวันครับ
ข่าวดีแฟนผี อาการของเบนจามินเชชโก้ไม่หนักอย่างที่คิด เตรียมคืนสนามเร็วกว่ากำหนด และข่าวใหญ่เซนเน่ลัมเมนส์ฟอร์มโหด จนจ่อประเดิมทีมชาติเบลเยียมชุดใหญ่ อนาคตของแมนยูเริ่มสดใสขึ้นแล้ว ไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับแฟนผีแดงทั่วโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมนยูสไตล์ช่อง YouTube สำหรับการอัปเดตข่าวของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแฟนบอลที่ติดตามข่าวสารเรื่องราวฟุตบอล ข่าวแรกวันนี้ผมจะมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของเบนยามินเชสโกกองหน้าของทีมที่โชคร้ายในเกมล่าสุดที่จำต้องถอดออกจากเกม แต่ล่าสุดอาการเขาเป็นอย่างไร ไปครับ ผมไปสืบมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง วินาทีที่เบนจามินเชสโกกองหน้าดาวรุ่งซุปเปอร์สตาร์ชาวสโลวีเนีย ต้องเดินกระโผกกระเพกออกจากสนามในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-2 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา คงทำเอาแฟนบอลปีศาจแดงใจหายใจคว่ำเชสโก้ที่เพิ่งถูกเปลี่ยนตัวลงมาเป็นตัวสำรอง ต้องถูกเปลี่ยนออกไปอีกครั้ง หลังปะทะกับมิกกี้ฟานเดอร์เวนในจังหวะที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น ภาพของกองหน้าค่าตัวมหาศาล 73.7 ล้านปอนด์ที่มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า สร้างความกังวลไปทั่วโลกโซเชียล เพราะหากอาการหนักนั่นหมายถึงการพักยาว และอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อแผนการทำทีมของรูเบนอาโมริม อย่างไม่ต้องสงสัย แต่ล่าสุดมีข่าวดีจากโอลด์แทรฟฟอร์ดที่ออกมาให้รายละเอียดอาการบาดเจ็บล่าสุด ดูเหมือนว่าความกังวลนั้นจะถูกปัดเป่าออกไป เมื่อมีรายงานข่าวจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ ภายในสโมสรปีศาจแดง ยืนยันว่าอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของเบนยามินเชสโกนั้นไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่หลายฝ่ายคาดการไว้ แม้ว่ากองหน้าวัย 22 ปีรายนี้ จะถูกตัดชื่อออกจากทีมชาติสโลวีเนีย ชุดทำศึกคัดเลือกฟุตบอลโลก กับโคโซโวและสวีเดน ในช่วงสัปดาห์ทีมชาติก็ตาม ซึ่งเป็น 2 เกมสำคัญในการลุ้นโอกาสไปเพลย์ออฟของบ้านเกิด แต่การตัดสินใจนี้ดูเหมือนจะเป็นไปเพื่อป้องกันไว้ก่อน และให้เจ้าตัวได้พักฟื้นทัวร์อย่างเต็มที่ มีการรายงานว่าถึงแม้เชสโก้จะเดินไม่คล่องนักตอนออกจากสนาม แต่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้เท้าช่วย นั่นเป็นสัญญาณที่ดี และจะมีการตรวจเช็คอาการอย่างละเอียดอีกครั้งที่ศูนย์ฝึกแคริงตันในอีกไม่กี่วันข้างหน้า แต่ข่าวดีคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีความกังวลว่าเขาจะต้องพักรักษาตัวนานหลายเดือนอย่างแน่นอน ซึ่งก่อนหน้านั้นหลังจบเกมกับสเปอร์ ปฏิกิริยาของรูเบน อาโมริม ได้แสดงความกังวลในระดับหนึ่ง โดยเขากล่าวว่าเมื่อเป็นอาการที่หัวเข่า คุณไม่มีทางรู้แน่ชัด และยืนยันว่าต้องรอผลการตรวจที่ละเอียดกว่านี้ ความบาดเจ็บครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวหนาหูว่าเชสโก้คือแกนหลักในแผนการทำทีมระยะยาวของอาโมริม และหากต้องพักยาวจะทำให้สโมสรอาจต้องเบนเข็มไปเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมอย่างเร่งด่วน แต่เมื่อข่าวดีนี้ออกมา แผนการเสริมทัพของปีศาจแดงในช่วงวินเทอร์นี้อาจไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ พวกเขายังคงมีเวลาประเมินสถานการณ์ของผู้เล่นในตำแหน่งอื่นได้เต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลกับการหากองหน้าตัวแทนเข้ามาปิดช่องว่างที่เชสโก้ทิ้งไว้ นี่ถือเป็นข่าวดีครั้งใหญ่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแฟนบอล การบาดเจ็บของเชสโก้ไม่ได้ร้ายแรง และเขาอาจกลับมาช่วยทีมได้อย่างรวดเร็วหลังช่วงเบรกทีมชาติ แต่สำหรับทีมชาติสโลวีเนีย การขาดกองหน้าตัวความหวังอย่างเชสโก้ใน 2 เกมสำคัญ ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง และอาจส่งผลกระทบต่อความฝันในการเข้ารอบเพลย์ออฟฟุตบอลโลกของพวกเขา แมนยูไนเต็ดจะต้องติดตามการฟื้นตัวของเขาอย่างใกล้ชิด และหวังว่าเชสโก้จะกลับมาฟิตเต็มร้อย เพื่อลงสนามช่วยทีมทำศึกในช่วงโปรแกรมอันหฤโหดก่อนถึงช่วงคริสต์มาส และนี่คือประเด็นที่ผมอยากจะถามแฟนบอลทุกท่าน หากเชสโก้กลับมาลงสนามได้เร็วตามคาด คุณคิดว่าแมนยูไนเต็ดยังจำเป็นต้องทุ่มเงินเสริมกองหน้าตัวหลักอีกหรือไม่ ในช่วงตลาดเดือนมกราคม คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้เลยครับ
ข่าวต่อไปของวันนี้เรามีเรื่องราวสุดฮือฮาของนักเตะพุ่งแรงแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดที่กำลังจะก้าวไปอีกขั้นในอาชีพค้าแข้ง นั่นคือเซนเน ลัมเมนส์ผู้รักษาประตูวัย 23 ปีของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีโอกาสจะลงสนามให้กับทีมชาติเบลเยียมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ในโปรแกรมทีมชาติเดือนพฤศจิกายนนี้ ลัมเมนส์ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงด้วยค่าตัว 18 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และการปรับตัวของเขาก็เป็นไปอย่างรวดเร็วและยอดเยี่ยม ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อาโมริม สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ นับตั้งแต่เขาย้ายมาร่วมทีม เขายังคงรักษาสถิติไม่แพ้ใคร ในฐานะผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงฟอร์มที่คงเส้นคงวา และคุณภาพระดับสูงของเขาได้อย่างดี ด้วยผลงานที่โดดเด่นนี้เองทำให้รูดี้กาเซีย ผู้จัดการทีมชาติเบลเยียม ตัดสินใจเรียกตัวเขาติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งที่ 2 หลังจากเคยถูกเรียกไปแล้วเมื่อเดือนมีนาคม และนี่คือจังหวะที่เขาจะได้สร้างโมเมนตัมแห่งความสำเร็จต่อจากระดับสโมสร ไปสู่ระดับชาติ แน่นอนว่าการติดทีมชาติเบลเยียมนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งนั้น ถูกจับจองโดยหนึ่งในนายทวารที่ดีที่สุดในโลก อย่างติโบกูตัว ผู้รักษาประตูจากเรอัลมาดริดซึ่งเป็นที่เข้าใจกันดีว่า กูตัวยังคงเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของทีมปีศาจแดงแห่งยุโรปอย่างไม่มีข้อสงสัย แต่แล้วโอกาสทองก็มาถึง เนื่องจากติโบกูตัวจะพลาดการลงเล่นให้กับทีมชาติเบลเยียมในเดือนพฤศจิกายนนี้ เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่ขา นี่จึงเป็นสถานการณ์ที่เปิดกว้างอย่างมากสำหรับลัมเมนส์ เมื่อกูตัวต้องพัก ทางเลือกของรูดี้กาเซีย จึงตกอยู่ในการแข่งขันกันระหว่างผู้รักษาประตู 3 คน ได้แก่ เซนเนลัมเมนส์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มดีไม่แพ้ใคร มัตเซล ผู้รักษาประตูจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก และมาเทน ฟานเดอร์ฟุตนายด่านจากแอร์เบไลฟ์ซิก อีกหนึ่งผู้รักษาประตูฝีมือดีจากบุนเดสลีกาเยอรมัน ลัมเมนส์กำลังเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง แต่ด้วยฟอร์มอันร้อนแรงกับแมนยูไนเต็ดทำให้เขาอยู่ในจุดที่ได้เปรียบ และตอนนี้คือเวลาที่เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองบนเวทีระดับนานาชาติ ปัจจุบันเบลเยียมรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่ม J และมีคิวลงเล่นในรอบคัดเลือกอีก 2 นัด คือ วันอังคารที่ 15 พฤศจิกายน พบกับคาซัคสถาน และวันที่ 18 พฤศจิกายน พบกับลิกเตนสไตน์หากลัมเมนส์ได้รับโอกาสลงสนาม ไม่ว่าจะเป็นเกมใดเกมหนึ่ง เขาจะได้ประเดิมสนามให้กับทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรก และยังได้มีส่วนสำคัญในการช่วยให้ทีมชาติของเขาคว้าตั๋วไปฟุตบอลโลกอีกด้วย ถือเป็นความท้าทายที่น่าตื่นเต้นอย่างที่สุด นี่คือเรื่องราวของเซนเนลัมเมนส์ที่กำลังจะก้าวสู่บทบาทใหม่ที่ยิ่งใหญ่ในนามทีมชาติเบลเยียม แล้วคุณคิดว่ารูดี้ตาเซียควรให้โอกาสเซนเนลัมเมนส์ประเดิมสนามในนัดใดนัดหนึ่งหรือไม่ ระหว่างลัมเมนส์ มัตเซล และฟานเดอร์ฟุต ใครคือตัวเลือกที่ดีที่สุดในการยืนเฝ้าเสาแทนกูตัวในเดือนนี้ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ข่าวต่อไป วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่น่าจับตามองในวงการฟุตบอลทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาฝากกัน นั่นคือการกลับมาสู่ทีมอัศวินสีส้มอีกครั้ง ของกองหลังตัวเก่งจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมัตไทเดอลิก การเรียกตัวกลับมาครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าตัวต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในทีมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการถูกจำกัดเวลาลงสนาม และกระทั่งถูกตัดชื่อออกจากทีมไปเลยในการแข่งขันเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วเหตุใดเขาถึงถูกเรียกติดทีมชาติอีกครั้งไปครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง มัตไทเดอลิกไม่ใช่นักเตะหน้าใหม่ในทีมชาติเนเธอร์แลนด์ เขามีประสบการณ์ลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วมากกว่า 50 นัด ซึ่งนับเป็นประสบการณ์ที่สูงมากสำหรับกองหลังวัยหนุ่ม แต่การมีประสบการณ์สูงไม่ได้หมายความว่าเขาจะได้รับเลือกเข้าสู่ทีมชาติโดยอัตโนมัติเสมอไป ย้อนกลับไปในเกมทีมชาติเมื่อเดือนกันยายน ภายใต้การคุมทีมของโรนัลคูมัน กุนซือใหญ่ของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ เดอลิกได้รับโอกาสลงสนามไปเพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้น และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือในเดือนตุลาคม เขากลับถูกมองข้ามไปเลย คูมันให้เหตุผลในเวลานั้นว่าเป็นการแข่งขันที่สูงมากเพื่อแย่งชิงตำแหน่งในแนวรับ และเขาก็ไม่ได้มีผลงานที่ดีกับต้นสังกัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย หลังจากการตัดสินใจในเดือนตุลาคม คูมันได้ให้คำมั่นว่าจะพูดคุยและให้คำแนะนำกับเดอลิกเป็นการส่วนตัว และดูเหมือนว่าผู้จัดการทีมรายนี้จะทำตามที่พูดไว้ คูมันยอมรับว่าเขาได้ติดตามฟอร์มการเล่นของเดอลิกกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างใกล้ชิด และสิ่งที่เขาเห็นในตอนนี้คือ พัฒนาการที่น่าประทับใจ เราต้องไม่ลืมว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาของเดอลิกกับต้นสังกัดก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดี โดยไม่แพ้ใครมา 5 เกมติดต่อกันแล้ว และแน่นอนว่าแนวรับที่มีเดอลิกเป็นส่วนหนึ่งนั้น ก็มีบทบาทสำคัญในผลงานนี้ ในการสัมภาษณ์กับสื่อเนเธอร์แลนด์อย่างสปอร์ตนิวส์โรนันคูมันได้กล่าวถึงการตัดสินใจเรียกตัวเดอลิกกลับมาอย่างตรงไปตรงมาว่า ผมรู้สึกว่าต้องเลือกเขาโดยพิจารณาจากผลงานของเขา เขาเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ตอนนี้ที่สโมสรก็สงบมากขึ้น และทำผลงานได้ดีขึ้นด้วย สิ่งที่น่าสนใจคือ คูมันยังได้เผยถึงบทสนทนาก่อนหน้านี้กับเดอลิก โดยยอมรับว่าเคยเห็นความไม่มั่นใจในตัวนักเตะมาก่อนว่า ผมเคยนั่งคุยกับเขาบ้างเหมือนกัน และบอกว่าเขาดูไม่มั่นใจในการเล่นของตัวเอง ผมคิดว่าตอนนี้มันดีขึ้นมากแล้ว และคูมันยังย้ำถึงความสำคัญของสโมสรต่อสภาพจิตใจของนักเตะ โดยกล่าวสรุปว่าตำแหน่งของเขาในสโมสรจะสำคัญสำหรับนักเตะเสมอ ผมรู้สึกว่าต้องให้เขากลับมาเล่นอีกครั้ง นี่คือการยอมรับที่ชัดเจนว่า ฟอร์มปัจจุบันของเดอลิกนั้นดีเกินกว่าที่โค้ชจะมองข้ามได้อีกต่อไป หากเรามองย้อนไป เดอลิกทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วกับยูไนเต็ด ก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บและพลาดการลงสนามในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีก ซึ่งการหายตัวไปของเขาในนัดนั้น ส่งผลกระทบต่อทีม และล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เดอลิกได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และความสำคัญของเขาอีกครั้ง ด้วยการยิงประตูตีเสมออันล้ำค่าให้กับต้นสังกัดในเกมกับท็อตแนมในนาทีที่ 96 นี่ไม่ใช่แค่ประตู แต่เป็นสัญญาณของความอดทน ความพยายาม และความมั่นใจที่กลับคืนมาอย่างเต็มเปี่ยม ในขณะเดียวกัน การกลับมาของเดอลิกก็ทำให้กองหลังมากประสบการณ์อย่างสเตฟานเดอฟรี จากอินเตอร์มิลานหลุดโผไป แต่คูมันก็ยืนยันว่าประตูทีมชาติก็ยังไม่ได้ปิดตายสำหรับเดอฟรีแต่อย่างใด การกลับมาของมัตไทเดอลิกในครั้งนี้ จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้มากน้อยแค่ไหน และการที่โรนัลด์คูมันกล้าที่จะตัดชื่อเขาออกไปก่อนหน้านี้ จะเป็นแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เดอลิกกลับมาทวงฟอร์มเก่งได้หรือไม่ คุณคิดอย่างไร มัตไทเดอลิกควรเป็นตัวหลักในแนวรับของอัศวินสีส้มได้แล้วหรือยัง อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารในวงการฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบนี้ และอย่านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามสมัครสมาชิกช่องมาด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ